สวยงามมากเดี๋ยวแนนจะเนี่ยค่ะ อันนี้คือหนึ่งหนึ่งกอนะคะ ใหญ่มากเลยนะคะ แนนปลูกไว้ แนนจำไม่ได้ว่าตอนนั้นแนนปลูกไว้ไปกี่กิ่งนะคะ แล้วก็สวยมากเลยแม่บอกว่าแม่ใส่ปุ๋ยขี้หมูนะคะ ใส่ขี้หมูเขาก็เลยงามแบบนี้ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ มาแนนมาเห็นแล้วนี่โหแบบชอบมากเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบกินผักแพวนะคะ นี่ช่วงหน้าฝนเขาจะเขียวสวยแบบนี้ค่ะ แล้วก็ชอบปุ๋ยคอกนะคะ ใส่ปุ๋ยคอกก็จะสวยๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สวนของแนนก็จะมีผัก อ่ากุ้ยช่ายนะคะ กุ้ยช่ายนี่เยอะเลยประมาณสิบแปลงได้นะคะ เดี๋ยวแนนถ่ายให้ดูนะคะ ในส่วนของผักแพวนะคะเนี่ยค่ะ ต้นยาวมากเลยนะคะ ต้นยาวมากตอนที่ปลูกแนนใช้กิ่งปลูกนะคะเนี่ยสวยมากเลย ยาวมากเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆมาเห็นเลยเนี่ยถ้าอยู่ใก